คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวยสวัสดีค่ะ มาพบกับเลขเด็ดๆสำนักแม่นๆแอดเสรี เด็กชายนำโชค และอาจารย์จอยคอกช้าง แต่ก่อนที่จะไปดูแนวทางเด็ดๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ ไปเริ่มต้นกันเลยกับอาจารย์จอยคอกช้าง สถิติ 5 งวด 1 พฤศจิกายนให้ 915 กับ 15 ก็มาบนฟ้าเป็นตัวกลับ 16 พฤศจิกายน 09 ก็เข้าบนฟ้าเป็นตัวกลับ 1 ธันวาคม 97 ก็มาบนฟ้าเป๊ะๆ 16 ธันวาคม 75 ก็เข้าบนฟ้าเป็นตัวกลับ ล่าสุด 30 ธันวาคม สะดุดไปนะคะ น่าเสียดายมากๆ ผลงาน 5 งวด เข้าวิน 4 งวด สำหรับงวดนี้ 17 มกราคม อาจารย์จอยคอกช้าง ให้เลข 3 ตัว 076 593 487 กับ 795 เลข 2 ตัวมี 76 93 87 กับ 95 เลข 93 ก็ตรงกันกับอาจารย์นอตตี้ มาดูกันว่าอาจารย์จอยคอกช้างจะกลับมาทำผลงานเด็ดๆ ในงวดนี้ได้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ต่อด้วยแนวทางของแอดเสรี ผลงานงวดที่ผ่านมา 30 ธันวาคม ให้วิ่งบน 4 และให้เลข 3 ตัว 445 445 ก็เข้าบนฟ้าเป็นตัวกลับนะ สำหรับงวดนี้ 17 มกราคม สวัสดีปีใหม่ งวดแรกของปี 2567 ขอให้ทุกท่านโชคดีตลอดปี แอดเสรีให้เด่นบนเลข 9 เลข 3 ตัวมี 591 579 197 979 กับ 797 2 ตัวบนมี 9779 กับ 9119 ล่างให้วิ่ง 4 2 ตัวล่างมี 44 กับ 4884 ขอให้โชคดีทุกๆท่าน 9119 ก็ตรงกับตัวเน้นของอาจารย์นอตตี้ สำหรับ 9779 ก็ตรงกับอาจารย์นอตตี้ แอดใต้ฟ้า และแอดสุดปัง และเลข 3 ตัว 579 ก็คล้ายกันกับ 795 ของอาจารย์จอยคอกช้าง และเลข 3 ตัว 197 ก็คล้ายกับ 917 ของอาจารย์นอตตี้ด้วยค่ะ มาดูกันว่างวดนี้เลขของแอดเสรีจะแตก 3 ตัวอีกไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ มาปิดท้ายกันด้วยข้อมูลของเด็กชายนำโชค งวดที่แล้ว 30 ธันวาคม ให้ 89 ก็มาล่างเป๊ะๆ สำหรับงวดนี้เด็กชายนำโชค 17 มกราคม ให้เลข 3 ตัว 109 กับ 197 2 ตัวมี 90 กับ 97 90 ก็ตรงกับแอดใต้ฟ้าและแอดสุดปังสำหรับ 97 ก็ตรงกับแอดใต้ฟ้า แอดสุดปัง แอดเสรี แล้วก็อาจารย์นอตตี้ 97 ก็มาแรงตั้งแต่ต้นงวดอีกแล้วนะ และเลข 3 ตัว 197 ก็คล้ายกันกับเลขของแอดเสรีกับอาจารย์นอตตี้ด้วยค่ะ มาลุ้นกันว่าเด็กชายนำโชค จะนำโชคในงวดนี้อีกไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ และขอบคุณสำหรับการรับชม การกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางที่ดี หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ FC ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ